สวัสดีครับ พบกับเกษตรกินได้บายนพดลครับ อยู่ในแปลงมะนาว แต่ว่าก็จะมีกล้วยแซมนะครับ วันนี้มี เทคนิคอันนึงที่จะมาบอกนะครับ เรื่องกล้วย อย่าทำพลาดเหมือนผมนะครับ ผมพลาด นะครับ เดี๋ยว พลาดแบบไหนเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ปลูกกล้วยนะครับ โอ้ย อย่านะครับ ผมนี่ผมพลาดผมไม่ได้ดูละเอียดนะครับ เป็นหลุม ตรงโคนกล้วยเนี่ยมันเป็นหลุม น้ำขังครับพี่น้องน้ำขังครับ ทำให้กล้วยไม่ค่อยโต ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็ตกเครือละตกปีละนะครับ ก็พอได้กินครับหวีไม่ใหญ่ พลาดครับพลาด พลาดตรงหลุมนี่แหละครับ อย่าให้มันเป็นหลุมนะครับ โคนกล้วย ต้องพูนดินให้มันเป็นนูนๆเอาไว้เลยนะครับให้เป็นนูนหลังเต่าไปเลยห้ามเป็นหลุมเป็นน้ำขังเด็ดขาดนะครับ กล้วยเป็นพืชอวบน้ำก็จริง แต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ ถ้ามะนาวไม่เป็นไรมะนาวนี่รับได้ครับมะนาวน้ำขังรับได้มันทนได้ แต่กล้วยนี่ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง ชอบแค่ ชื้นๆเปียกๆนะครับ อันนี้ก็พอเห็นแล้วก็จะมาแก้ไขนะครับ มา ขุดดิน ใส่แล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ด้วยนะครับ เป็นขี้วัวนะครับ ขี้วัวหมัก ไม่ใช่หมักอะไรล่ะครับหมักน้ำฝนนี่แหละเอามากองกองไว้ นะครับให้มันย่อยสลายนะครับนี่ เป็นละเอียดแล้วนะครับ เอาฟาง เอามากองไว้แล้วก็เอาฟางโป๊ก แล้วก็ปล่อยให้ฝนตกใส่ แค่นั้นแหละครับไม่ได้มักไม่ได้ ใช้จุลินทรีย์ไม่ได้ใช้อะไรหรอกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ง่ายๆนะครับกล้วย อย่าให้น้ำขังโคลนแค่นั้นแหละนะครับมันดูแลแล้วกล้วยเราก็จะหวีใหญ่นะครับลูกใหญ่เองนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกบ่อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีนะครับมันแพงใช้ปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า